สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์นะครับผมเป็นดาวโจนส์ปกติ ออกเวลาตีสี่ วันที่ ยี่สิบสาม เดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับผม เมื่อวานนี้ก็ ไม่มานะครับผมนะ ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ดาวโจนส์ปกติ ไม่มาดาวโจนส์ วี ไอ พี ก็ไม่มา ไม่มานี่คือเด่นก็ยังไม่มา เด่นก็ยังไม่เข้าเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูของวันนี้ครับผม มาดูของวันนี้กันต่อเนาะ ดาว หุ้นดาวโจนส์ หุ้นดาวโจนส์เด่นวันนี้ เด่นวันนี้ครับผมก็จะเป็นศูนย์นะศูนย์กับเก้า ศูนย์กับเก้านะครับ ศูนย์กับเก้าเนาะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าครับผม เก้าสามเก้าสองเก้าห้าตัวกันก็จะมี ศูนย์หก เก้าหก ศูนย์เจ็ด อ่ะแล้วก็ศูนย์แปดเลย เน้นที่ศูนย์เลยครับผม เน้นที่ศูนย์เลยนะตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าแล้วก็เก้าสองนะครับผม ดาวโจนส์เลขสองตัวครับผมนะจบไปแล้วต่อไปมาดูสามตัวครับผม สามตัวศูนย์สองสาม ศูนย์สองห้า ศูนย์สองหก ศูนย์สามห้า ศูนย์สามหกแล้วก็ศูนย์ห้าหก อ่ะโอเคครับผมก็ มีเท่านี้นะครับผมสำหรับดาวโจนส์นะ ขอให้มีขอให้มาด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผมนะเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ